สำหรับวิธีการเติมด้วยบัตร TrueMoney นะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าสู่ระบบนะครับ ไปที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมล password ของตัวเองนะครับ หรือจะเข้าด้วย Facebook ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วไปที่เมนูเติมเงินนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ TrueMoney นะครับ ซึ่ง TrueMoney เนี่ยมันจะถูกหัก 19.4% นะครับ กดเลือกช่องทางนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะบอก rate นะครับว่าถ้าเติม 50 บาทเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้ให้ บัตร TrueMoney เนี่ยสามารถไปซื้อที่ 7-Eleven ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครซื้อมาแล้วเนี่ยก็เอาเลขเนี่ย14 หลักมาใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้วนะ ผมก็จะก๊อปมานะครับ เป็นบัตร 50 นะครับ มันก็ต้องได้40 point นะครับ กดเติมนะครับ ทีนี้มันบอกว่า อาจจะตรวจสอบ แบบใช้เวลา 1-5 นาทีนะครับ ก็กดโอเคไป แล้วก็ลองกด refresh ดูนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่า มันเข้ามาแล้ว รอไม่นานนะครับ รอไม่นาน กด refresh ก็ได้แล้ว โอเค ยอดก็เข้าแล้วนะครับสำหรับบัตร TrueMoney วิธีการเติมก็มีเพียงเท่านี้ครับ